บอสก็มีบินนะเพราะบอสมีไลฟ์ไลฟ์กับน้องเบสไงจ๊ะของแม่เฟิร์นบอสมีไลฟ์บอสก็เลยต้องบินวันพรุ่งนี้แล้วยูริก็เลยต้องบินวันพรุ่งนี้ด้วยเพราะยูริต้องไปรับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ยอดนิยมนะคะพรุ่งนี้มีสองภารกิจต้องบินไปที่กทมทั้งกรุงทั้งกรุงนะทั้งบอสทั้งยูรินะคะแล้วก็ทีมงานด้วย มามาเมาส์มอยกันเร็วๆเพิ่งมาเมื่อกี้เลยค่ะมีเวลาแป๊บเดียวนะเราต้องรีบเมาส์ <laughs> ตกลงแต่งหน้าคืนนี้ยังไงใช่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กระต่ายสวัสดีพี่กี้สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์จากวันที่เราไปภัตตาคารหมุนหมุนใบหยกวันนั้นแล้ว
我看在那里，他们他们
ก็เขินอยู่นะวันนั้นตึกใบหยกหวานมาก โอ้ย ว่าจะแวะมาถามว่า ขอบคุณน้องวีนัทนะคะ ว่าจะแวะถามว่าวันนั้นนะใครได้เซรั่มจากแซมมี่ไปแล้วบ้าง ใช้ดีไหมทุกคน มดขึ้นเต็มตึกใบหยกเลยทุกคนวันนั้น กุ้งหวานมากเพื่อนแกกุ้งให้การตัดภาพมาที่แซมมี่ แซมมี่กับหมูโจหยุมกุ้งกินเอง แต่อาหารอร่อยมากๆทุกคน ขอบคุณน้องลูกหมีนะ ไปค่ะเดี๋ยวเย็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะคะ <laughs>
ไปแล้วแบบมันบ่ทัน
บอสอ่าเผอิญเราเพิ่งมาถึงขอนแก่นเมื่อประมาณเกือบเที่ยงค่ะพอถึงเที่ยงก็เดี๋ยวให้บอสอาบน้ำแล้วนอนตอนนี้บอสตื่นแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะออกไปประชุมต่อวันนี้มีภารกิจเยอะ ยังไม่ได้เข้าด้อมเลยพี่หญิงเดี๋ยวแม่แซมจะเข้าด้อมนะ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งแม่แซมต้องการ หาคนแกะกุ้งให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่คิตตี้ เอฟ ซี บี บี ตอนนี้เป็น T บอร์ดแบนแล้วพี่กรณ์แก้ว เขาเป็นอินเทอร์เน็ตความแรงสูง T บอร์ดแบน Big Best Beast <laughs> พรุ่งนี้ติดตามเราด้วยนะพรุ่งนี้มี โอมากาเสะก็ยังไม่ได้กินเลย เรายังไม่ได้เอ้ยอะไรนะ วันพรุ่งนี้มีสองภารกิจติดตามด้วยเด้อ ทั้งของน้องยูริแล้วก็ของบีบีด้วย ของยูริกับ คาบเกี่ยวกันยูริจะมาช่วงห้าโมงเย็นแต่น่าจะได้เป็นเก็บคลิปแล้วก็เดี๋ยวเอาภาพมาชมแต่ว่าของบีบีเนี่ยเป็นไลฟ์สดเลยของแม่เฟิร์นนะทุกคน
แดกไปซะ
<laughs> พรุ่งนี้ไม่มีงานวงนะคะ พรุ่งนี้งานวงเขา เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมือง งานวงเราจะ โตเกียวมิวสิกจะเป็นสองสามสี่ห้าหกไล่ไป ตอนเย็นค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่งปักหมุดรอไว้เลย ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทาง TikTok นี่แหละค่ะ อ่า
อะไร
อ่า พี่ดารานีมาแล้วขอบคุณนะคะ น่ารักกับแซมมี่เสมอเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ไลฟ์ที่กทมค่ะ พี่ไข่ ใช่แล้วขอบคุณใจส้มนะคะ
ว้าวเล่าอะไรสองตัวเลยค่ะ
บอสอยู่ที่ออฟฟิศค่ะตอนนี้ ตอนนี้กำลังวางแผนกัน อุ๊ย น่ารักแท้
ว้าวเล่าอะไรตัว
ขอบคุณนะคะ อ่าขอบคุณด้วยค่ะ ก็คือต้องวางแผนการมีแม่แซมบินยูริบิน ก็คือตอนแรกอะแม่แซมกับยูริอะบินไปก่อนแล้ว ไอ้จองจองตั๋วบินไปก่อนแล้ว เพราะว่าเรามีงานรับรางวัลใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเพิ่งสรุปคิวได้ของอ่าบอสบิ๊กกับน้องเบส เพิ่งสรุปคิวได้ก็เลยเป็นวันพรุ่งนี้ก็เลยกำลังคิดว่า แต่หมู่โจอะ standby อยู่นั่น แต่เรื่องปัดหน้าทำผมไม่มีปัญหาแม่แซมดูแลให้ได้เดี๋ยวให้หมู่โจ standby พาไป เดี๋ยวแม่แซมลองดูซิว่าเซรั่มมีหรือเปล่า โอ้ยอย่าว่าเซรั่มเหมิดเดอร์มาแล้วทุกคน เซรั่มมาแล้วจ้าทุกคน ทุกคน
ตาของข่อยล่ะเพิ่นว่า
เซรั่ม อันนี้เอาปากให้เหมือนทุกคนเลย ถ้าใครมีผลิตภัณฑ์แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งกด ค่อยกดวันหลังใช้หมดก่อน ถ้าเกิดใครใครยังไม่กดก็กดเลย แต่ว่ามาเมาส์มอยกัน ยาดมกำลังจะไต่เข้าสู่ครึ่งทางทุกคน ชุดบอลเมื่อคืนหล่อมากอุ้ยดีใจ พี่ลักกี้สวัสดีค่ะ
แบบแดง
แต่งตีมอะไรพี่นิดนะคะ คืนนี้ คืนนี้งานยกเลิกนะคะทุกคน
กูเอาที่เมียกู
ตาสองใบ สองใบนี้มี
<laughs> ชุดบอสหล่อไหมทุกคน เมื่อคืนก็เป็นสไตล์แบบชิวๆมันเป็นสูทแบบว่า มันไม่ขอบไม่สั้นไม่ยาวพอดีตัวหรอกแต่ว่าแหวกอก ทำให้บอสดูหล่อเนาะเห็นผิวใช้ชัดเจนก็เลยออร่าเมื่อคืนหล่อเลย เมื่อคืนทรงผมหล่อมาก <laughs> พรุ่งนี้แม่แซมไปอยู่นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันเด้อ เมื่อคืนหน้าผมชุดหล่อมากได้เลย <laughs> หลังลงไลฟ์ตึกใบหยกเขาก็คุยวางแผนกันทุกคนว่า ไอเรื่องแบบเนี่ยมีเพิ่มมันมีพรีเซนเตอร์ต้องขอบคุณด้อมขอบคุณแม่แม่ทุกคนที่ให้การสนับสนุน มีพรีเซนเตอร์มีงานไลฟ์สดติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย นะคะ แม่มะเดี่ยวอ่ะแม่มะเดี่ยวจะยุ่งเกี่ยวกับทำ ทำชุด อ่าแล้วก็วางแผนเรื่องลำดับคิวเพราะว่าเราจะต้องมีคิวแบบสดุดีและไว้อะไรเนาะสำหรับวงใหญ่ในวันที่สอง อ่าแต่แกก็ต้องลงไปเอาชุดเหมือนกันแต่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแกจะวางแผนยังไง ได้ค่ะพี่กสอน
อ่าสิบ
สวัสดีทุกคนนะคะ คิวเดือนหน้าที่ยังไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันยังไม่นิ่งทุกคน เพราะว่าหนึ่งเราอะไรนะเราวางแผนเรื่อง รอผู้ใหญ่ในการตัดสินใจด้วยนะคะว่าจะให้จัดไหมบางงานตัดสินใจแล้วบางงานยังไม่ได้ตัดสินใจเลยทุกคน นั่นแหละ
เสียโอกาสในการเสียไปเลย
เจอพี่แซมตัวจริงดูดีมากขอบคุณมากค่ะสั่งเซรั่มแล้วอุ้ยน่ารักจังเลยสั่งเลยทุกคนทาแล้วมันจะเหมือนสต็อป
อ่าเสียผู้ลำเสีย
ถ้าสมมุติว่า หน้าเรากำลังจะมีริ้วรอยอ่ะมันจะหยุดมันจะหยุดเลย แต่ว่าถ้าถ้าหน้าใครมีริ้วรอยหรือมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะเติมเต็มเพราะมันจะทำให้ให้รูขุมขนกระชับเซลล์มันจะตึงทุกคนมันเลิศ จุดเกิดเหตุตึกใบหยก <laughs> ทุกคน ไปกินข้าวก็เขินนะเขาน่ารักนะเขาคุยกันเหมือนในไลฟ์สดเลย แกกุ้งมันยังมันยังให้กันกิน <coughs> ยูริไปกับแซมมี่ค่ะพี่ลักกี้ พรุ่ง <coughs> พรุ่งนี้บินไฟบ่ายสองลงถึงดอนเมืองน่าจะบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่งไปถึงเซ็นทรัลรามอินทราน่าจะประมาณสี่โมงนิดนิดสี่โมงครึ่งนะคะโดยประมาณแต่งหน้าทำผมไปเลย เซรั่มเป็นหนึ่งแล้วก็ให้ฟรีอีกหนึ่งสองร้อยเก้าสิบทุกคนได้ได้สองอันได้สองอันเลยใช้ดีใช้ได้เป็นเดือนเลย หน้าตึงอย่างนี้เลย บอสน่าจะเป็นหมูโจ standby รอรับที่นั่นนะคะแต่หน้าผมเป็นแม่แซมแล้วเราก็พอต่างบอสไลฟ์เสร็จยูริรับประกาศผลเสร็จก็จะวึสกลับมาเจอกันที่บ้านรังสิต ทุกคน มาแล้วเมื่อกี้บอสโทรมาค่ะ มีเวลาแล้วตอนแรกบอกว่ายี่สิบนาทีตอนนี้มีเวลาสิบนาทีได้เมาส์มอยสิบนาทีก็เอาเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมาเมาส์มอยโอ้ยวันพรุ่งนี้แม่แซมมีเวลาอยู่ช่วงสายๆก่อนสิบโมงอ่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์เมาส์มอยให้ฟัง
เสียสี่หมื่นกว่า
เดี๋ยวต้องพาบอสไปแล้วทุกคนบอสเสร็จแล้ว เอารถคันไหนไปบัดนี้
ไปเนี่ยเออ โทษค่ะตัวหรือเขาเห็น
แม่แซมไลฟ์อยู่ออฟฟิศทุกคน นี่อยู่ออฟฟิศโตเกียว และกองทัพชุด นี่โตเกียวมิวสิกโอเค เดี๋ยวจะพาบอสไปประชุมก่อนนะ ไปปฏิบัติภารกิจก่อน เด้อ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวติดตามทางช่องทางของค่ายเพลงโตเกียวก็ได้ ขอบคุณทั้งสองหมื่นใจนะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวมีเวลามาเม้าท์มอยกันอีก วันนั้นตึกใบหยกก็หวานมากทุน เออมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เอฟ ซี รอดูนะ เป็นงานไลฟ์คู่เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นงานแสดงคู่นี่แหละ รอดูแอบแอบมา spoil ได้นิดนึงเท่านี้รอได้เลยนะคะ ของทั้งยูริด้วย ยูริก็มีงานเซอร์ไพรส์อีกทุกคน ฮอตมาก โอเค ไว้มาเม้าท์มอยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่เอ็นดูกันนะคะ